น้องทำอะไรคะ น้องทำอะไรคะ
ต้นตัวอยู่
อ๋อ น้องล้างถ้วยอยู่ น้องล้างเป็นไหม
ดูน้ำปัน
น้องเก่งไหม
ปันปัน
เก่งมากไหมคะ
ขึ้นมา
ไหนไหนหน้าคนเก่งสิคะ ไอ้ยา ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องเปิดน้ำค่ะ ล้างให้สะอาดเดี๋ยวตั้งไว้ ตั้งไว้ตรงนั้นแหละ